ทีดีอีดีเซเว่นมัมเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารให้ทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่ง ฮอปโล แพ้ลิงบี้ หนึ่งสี่ ผลฟุตบอลอุซเบกิสถานซูเปอร์ลีก มาเชลมูโบรัก ชนะ ชูตานกูซา สองหนึ่ง ผลฟุตบอลบาห์เรนพรีเมียร์ลีก ซิต้าคลับ ชนะบาห์เรนเอสซี สี่หนึ่ง อัลฮิสเสมอ มอนคิยาคลับ สองสอง ผลฟุตบอลสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โปรลีก อัลอัตติฮัดคาบา เสมอ อัลวาดาอาบูดาบี ศูนย์ศูนย์ คอฟาคานเอฟซี เสมอ อัลชาจา สองสอง ชาบับอัลอาลีดูไบ ชนะ บานียาสคลับ หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลแอลจีเรียโปรเฟชชั่นแนลลีกหนึ่ง อี เอส เซทีฟ ชนะ ซี เอส คอนสแตนติน สองหนึ่ง อี เอส มอนสตากาเนม เสมอ เอ็ม บี ราอิสหนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีก ไอเออัครเนส ชนะเบรบิก สามศูนย์ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงรอบคัดเลือก จี เค เอส คาโตวิเซหญิงแพ้ เอฟ ซี ทเวนเต้เอนเชเดหญิง ศูนย์สี่ บรันส์หญิงชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิง หนึ่งศูนย์ บี เค ฮักเคนหญิงเสมอ แอตเลติโกมาดริดหญิง หนึ่งหนึ่ง วาเลเรนกาหญิงชนะเฟเรนวารอซี่หญิง สามศูนย์ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหญิงแพ้เรอัลมาดริดหญิง หนึ่งสอง เอส เค เอ็น เซนส์โพเทนหญิงชนะฟอร์ทูน่าฮอลลิงหญิง สามหนึ่ง เอ เอส โรม่าหญิงแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนหญิง หนึ่งสอง ผลฟุตบอลอินโดนีเซียซูเปอร์ลีก เซเมนปาดังเอฟซีแพ้ พี เอส บี เอส เวียก หนึ่งสอง เพอร์ซิต้าแทนเกแรงชนะ พี เอส เอ็ม มากาซา สองหนึ่ง ผลฟุตบอลเอกวาดอร์ซีรีส์บี กวายากินซิตี้เอฟซีชนะซานอันโตนิโอเอฟซีอิบารา หนึ่งศูนย์ ลีโอเนสเดลนอเตแพ้กัวลาเซโอเอสซี หนึ่งสอง ผลฟุตบอลยูฟ่าหญิงยูโรปาคัพรอบคัดเลือก อาริสลิมาซอนหญิงแพ้อันเดอร์เลชหญิง ศูนย์ห้า สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ดเจ็ดมัม แอทจีเมลดอทคอม ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ